รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของบทบาทสตรี ซึ่งเป็นพลังสำคัญที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสตรี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายสร้างสังคมเสมอภาค ปราศจากการเลือกปฏิบัติ สตรีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มั่นคง ปลอดภัย
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และก็การประกอบอาชีพของคนทั่วประเทศค่ะทำให้ประชาชนมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ ดังนั้นเพื่อที่จะมีการแบ่งเบา แล้วก็ประคับประคองให้สตรีมีความเข้มแข็ง สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะคะ ทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจึงเข้ามามีส่วนสำคัญ ในการที่จะช่วยเหลือพลิกชีวิตให้กับสตรีได้ เป็นอย่างไรไปติดตามเลยค่ะ หนึ่งในกลไกสำคัญที่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้ นั่นก็คือพลังสตรีค่ะ เพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงสามารถจะพัฒนาขึ้นมาให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะได้มีโอกาสช่วยเหลือครอบครัวและสังคม ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับสตรีได้
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านได้ทรงพระราชทานหน้าที่ของสตรีไว้สี่ประการนะคะ ประการแรกก็หนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นแม่บ้านที่ดีของบ้านนะคะคือประการที่สองเราต้องเป็นแม่ที่ดีของลูกนะคะเพื่อครอบครัวเราได้อยู่เย็นเป็นสุขประการที่สามเนี่ยก็คือเราต้องรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่นนะคะสุดท้ายเราต้องมีการพัฒนาตนเองให้ทันสมัยนะคะแล้วก็เข้ากันกับได้ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีให้เท่าทันนะคะเพราะฉะนั้นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่รัฐบาลได้ก่อตั้งขึ้นแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยได้มีสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกว่า สิบสี่ ล้านคนนะคะแล้วก็มีสตรีนับแสนแสนคนที่ได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะคือเกิดกำไรแล้วก็ไปสร้างคุณภาพชีวิตของครอบครัวของตนเองนะคะก็อยากจะเห็นความยั่งยืนความเจริญเติบโตแล้วก็โอกาสที่สตรีจะเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้มากขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะคะ
สตรีมีบทบาทสำคัญนะคะในการพัฒนาครอบครัวสังคมและก็ชุมชน หากได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับการฝึกฝนค่ะ เชื่อว่าสตรีจะมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกำลังใจแล้วก็พลังของเราค่ะ